ປູເອີຍ ປູໄດ້ຍິນຢູ່ບໍ່ ລູກຫຼານວ່າເອີ້ນນີ້ໄດ້ຍິນอยู่บ่ มากินข้าวได้ปู มีเหล้ายาปลาปิ้งมากินเด้อ ลูกหลานแต่งมาให้แต่มาขอพรนำนี่ กินมากิน ปู่กำลังเข้าซ่านอยู่โอ้ยมีคนมากวนอีกแล้ว อ้าวบัดนี้มาขอพรนำปู่แล้วบัดนี้ ปีอยู่มาหลายปีแต่โสดมาหลายผ่าหลายปีแต่บ่มานจักเทื่อนี่ ปีนี้มาขอพรนำปู่ได้ โอ้ย โอ้ยเกือบพาเข้ามารุดเลยเนาะเกือบเป็นเขาเห็นหำล่ะ โอ้ยมากวนการเข้าซ่านอีกแล้ว ว่าจังไดมาขออิหยังเดี๋ยวนี้ มามามึงดู ปู่ก็ให้มานำเขาแน่นี่มี ผ้าสมผ้าหวานนี่อาหารหวานข้าวต่างๆนี่ เหล้ายาปลาปิ้งครบถ้วน มาถวายปู่มาขอให้โชคให้มานำเขานี่ มีอันนี้ของหวานเด้อปู่เด้อนี่ของหวานอันนี้ อันนี้บ่แม่นบ่แม่นของหวานเด้อเม็ดใหญ่ๆนี่ของของเค็มเด้อนี่ ตัวนี้โอ้ยแฮงคักนี่ กัดเลยเด้อปู่นี่คำใหญ่ๆแล้วนี่ คำใหญ่ๆโลด อันนี้ก็มีข้าวเนาะ มีข้าวแล้วก็มีปิ้งเขียดเนาะ ปิ้งเขียดหรือจีเขียดมันคือดำแต่ว่า ปูคือสิกินได้อยู่ดอกอันนี้ก็คือกระปูเนาะกระปูจีเนาะ ปูคือสิกินได้อยู่ดอก เห็นน้ำน้ำนี่บ่แม่นแกงเด้อปูเด้ออันนี้น้ำปลาแดกเด้อ คอยจำได้เข้มได้นี่ ส่วนนี้เหล้าขาวเด้อมีเหล้ายาปลาปิ้งและ นี่มาสิ กินก่อนได้ซิมก่อนว่ามันสิแห้งส่ำใดย้านปูเมา อ้ายแห้งอยู่ได้ปูเอ้ยคอยยินคอยกินได้ย้านปูเมา เอายินเอาได้นี่ คันโศกคันมานำเขานะปีนี้สิล่มตัวดำตัวแดงให้ ปีนี้กินข้าวอันนี้ไปก่อนเนาะ ช่วงนี้มันก็บ่มีแนวกินปานใดหาแนวกินก็ยากเนาะ กินส่ำนี้ไปก่อนเด้อปูเด้อ นี่มีอาหารหวานข้าวครบถ้วนอยู่เหล้ายาปลาปิ้ง เดี๋ยวกินส่ำนี้ไปก่อน เอิ้นกินข้าวบ่ มีหยังให้กินเดี๋ยวนี้ฮะ เป็นตาแซ่บอยู่บ่นี่ โอ้สิกินได้อีบ่นี่เนาะ อิหยังอันนี้เอาอิหยังมาให้อันนี้ โอ้ยปูสิกินได้อีบ่นี่ อิหยังนี่เกลือกับพริกโอ้ยอาหารอันนี้บ่อาหาร กินมันก็เผ็ดแล้วนี่ โอ้กินบ่ได้ดอกนี่หยังนี่โอ้ยน้ำปลาแดกอีก โอ้ กินบ่ได้ดอกนี่ฮะอิหยังกระปูอันนี้ กระปูบ่อันนี้จีคือไหมใต้แท้ โอ้กินบ่ได้กินบ่ได้อันนี้ อิหยังอันนี้ โอ้ย เขียดมันจี้ใหม่ปะนี่กูสิกินได้บ่นี่ โอ้ยติเป็นไรนะนี่ กินซำนี้ก็พอแล้ว เอาซะบ่นี่ปูนี่ห่วย โอ้ยกินก็ได้กินก็ได้โอ้ย สิตีกับปูว่าซั่นนี่โอ้ย กินก็ได้ซะ ถูกบังคับให้กินหาขัวมันนี่ อืม อิหยังกับปูบ่เนี่ย เขาก็ให้แล้วยังจะอิ่มบ่ ให้กัดพริกอีกอืม ใจแท้ อืม อืมเผ็ดเหรอหาขวมันเอ้ย นี่ก็มากูกิน กินก็กินนะกินก็บ่กิน อิหยังนี่ เหล้า อืมของมัก กูกินนี่ของมัก บ่มีดอกยกเลย อืม แซ่บแซ่บแซ่บ มึงมาขอผู้สาวบ่ โดยแม่นแล้วขะน้อย มาขอผู้สาวอยากได้ผู้สาวเด้อนี่
ມຶງຢາກຮູ້ບໍ່ວ່າເປັນຫຍັງມັນຄືບໍ່ມີຜູ້ສາວນຳເຂົາ?
อยากรู้หั้นแหล้วว่าสาเหตุเป็นญ้อนหยังว่ามันจั่งบ่มีผู้แสกผู้สาวนำเขานี่ อ้าวนี่ไปแย่งเบิ่ง โอ้อันนี้บ่กระจกพิเศษบ่นี่ปู่ แย่งเบิ่งก่อนนะ ฮึไผนี่ โอ้ไผวะ ปู่บ่แม่นขาน้อยนะนี่ขาน้อยหล่อกว่านี้นะ บ่แม่นขาน้อยนะปู่อันนี้ ขาน้อยหล่อกว่านี้นะ หรือแม่นบ่นี่ โอ้เฉพาะเด้อจั่งบ่มีผู้แสกผู้สาวนำเขาเนาะ ผู้ขาบ่หล่อเนาะแม่นอีหลี โทษปู่ก็บ่ได้ดอกเนาะ เพราะว่าหน้าตาเรามันบ่ดี